แดดแห้งๆทุกคน ฮ้อน ดอกผักกาดซ้อม ทงห้าพันก็เฮ้อบักหลายบักหลายน่ะ ความแม่ค้าใจดีนะ สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาวจ๋อยผู้ไทดอนกองเด้อ มื้อนี้สาวจ๋อยกะสิพาทุกคนย่างเลาะบ้านเนาะทุกคน แต่ว่าอันบ่ได้ย่างเลาะแบบจนอันนั้นดอกบ่ได้ย่างเลาะจนแบบจนหมดจนทั่วบ้านเนาะทุกคน แบบว่ามื้อนี้อันสาวจ๋อยน่ะสิอั่นออกไปซื้อซื้อเอาผัก ซื้อเอาผักของอันพี่น้องนี่แหละ แต่ว่าอยู่ทางพู้น อันโซนเราอยู่ทางออกบ้านกกแดงพู้นเหินแล้วก็อยู่ทางพู้นแหละ และแบบสาวจ๋อยสิถ่ายแบบตามทางสาวจ๋อยออกเนาะทุกคนให้ทุกคนเบิ่งเด้อ อันว่ามันเป็นแนวใดหั้นนะหลังเหินมันน้อยหลายส่ำใดเนาะ อันสาวจ๋อยอันสิฟ้าวออกแล้วก็ฟ้าวเฮาเนาะทุกคน เพราะว่าอัน โอ้สาวจ๋อยนึ่งข้าวอยู่ <laughs> สาวจ๋อยนึ่งข้าวอันแบบ นึ่งข้าวตอนแลงเนี่ยนะ แล้วว่าสิอั่นออกไป ซื้อผัก ซื้อผักเฮามาลวกกินอันกินแลงทุกคนเอ้ย บ่มีแนวกินเนาะ <laughs> และสิว่าสิออกไปซื้อเอาผัก เดี๋ยวอันไปกันเลยเนาะทุกคนเนาะ สาวจ๋อยย่างออกทุกคนเลย มันกะ บ่ได้ไกลปานใด กะไกลอยู่ <laughs> จักแนวใดเนาะบ่ได้ไกลปานใดผัดไกลอยู่ แบบย่างออกไปอะนะ ความจริงขี่รถออกก็ได้แต่ว่าสาวจ๋อยแบบอยากถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอะนะว่าบ้านของสาวจ๋อยน่ะ นี่ แถวนี้ก็เป็นทางออกเดี๋ยวอันออกไปจักหน่อยนี่ก็สิฮอดแบบทางใหญ่อะนะทุกคนทางแดงนะ เนาะล่ะ <laughs> นะทุกคน มาน้อย นี่ทุกคนฮอดทาง ทางแล้วทุกคนเอ้ย ทางอันทางในบ้านนี่แหละทุกคนแบบ ทางใหญ่โลดอะนะตัวนี้นะ แต่ว่ายังเป็นทางแดงอยู่เนาะทุกคน บ้านสาวจ๋อย อืม ตอนแลงคนบ่หลายทุกคนเอ้ยเพราะว่าอัน แบบ เขาเจ้าก็แบบไปไร่ไปนานะทุกคน ตอนนั้น ยามนี้แฮ่งเต๊กเขาไปขุดมัน ก้นมันขุดมันเนาะ อืม ขี่รถถีบ อันนี้สิเป็นแบบเหินแบบ เลียบทางและจำทางเลยเนาะทุกคน นี่สิเป็นร้านขายเครื่อง ร้านค้า เขาหากะเปิดใหม่ เหินเหินแบบมันติดติดกันทุกคนแบบลังเหินมันที่กันนะนะบ้านสาวจ๋อยนะ พูนนะทุกคน แดดแห้งๆทุกคน แต่ว่า ก็สู้ได้เนาะแดดแบบ แดดตอนค่ำอะนะทุกคนเอ้ย สิฮอดแล้ว แดดแห้งๆทุกคน ฮ้อน ขายยังเด้ ฮอดแล้วทุกคนเอ้ยนี่นะ ฮอดเหินกระเจ้าเลยฮอดสวนแล้ว อืม ก็ป่านี้เป็นเด้อ นะทุกคน เครื่องคาย มีโคของหมักสาวจ่อย นะทุกคน มีอัน มาซาหลีพร้อมแล้วก็ มะเขือ มีโคมาแตงเขาสิอันเอาลงไปขายอยู่ตลาดตอนแลงแบบ คนมาแต่ก้นเหม็นนะนะทุกคนก็จะมาแต่ก้นเหม็นแล้วก็สิซื้อแบบ แนวกินนะนะแต่ว่าตอนนี้เขายังบ่ทันได้ลง <laughs> นี่ ต้มเพิ่นนี่นะ ต้มข้าวเปียกทุกคนตัวนี้นะนี่ นะกำลังจามเอ็นอยู่เดี๋ยวนี้นะ แม่ค้ากำลังจามเอ็น เบิ่งกล้องได้ดู
เป็นทางลุม
<laughs> นะผู้นั้นเขาไปเลย <laughs>
อยู่นี่เลย
แม่ค้า เอาพักให้ได้สิบพัน
ไปเก็บเองโลดคาเวียก
ผู้ เก็บเองเอาลายได้ สิบพันนะ
ตามใจ
แล้วบอกไปเก็บเพื่อนรีบ่
บอ
นะทุกคน
ค่าแล้ว
แม่ค้าก็บอกไปเก็บเฮ้อไปเก็บเองขนาดเอามาซื้อพักได้นี่ ยังขาเห็นแนวอื่นอยู่ ไปเลยยังเอาลงนะคะเป้นะ
จังหน่อยไปแล้ว เอาลงมาดีกว่า ให้คนดูเปื่อนเออ
อันนี้บ่ นะทุกคน ได้ต้มข้าวเปียกอะไรมานี่ นี่ทุกคน ออกมาซื้อพักแต่ว่าได้ต้มข้าวเปียกเฉย
เอามาให้มันก็เป็นโลเลย อยู่นั่นคือยิ้มหัวเลยแล้ว
พักกะเราว่าอันให้ไปเก็บเอาเองนะทุกคนก็คือซีแนวนั้นแหละ เพราะว่าอันเรายังเฮ็ดเครื่องคายอยู่
บอกตัวนั้นได้ตัวมันเป็นถุงอะไรเดี๋ยว เดียวกันเลย
ไปทุกคน เดี๋ยวอันสาวจ๋อยสิไปเก็บอัน ไปเก็บผักเนาะบัดนี้นะทุกคน เพราะว่าอัน อันเอ้ยลาวนาน ผู้อันเจ้าของสวนนี่แหละเพิ่นนั้นแบบ เราบ่อันนั้นหั้นนะ เรายังบ่ว่างเพราะว่าตอนนี้นะเราอัน เราเสียบจามอยู่เฮ็ดแบบเฮ็ดเครื่องสิลงขายอะนะทุกคนลงขายอัน ลงขายแบบตอนแลงตลาดตลาดตอนแลงหั้นนะ แบบว่าเขาอันสิขายแบบห้องคบห้องกินนะนะทุกคนแบบตอนแลงนะ เพราะว่ายามนี้เขาอัน <coughs> คนนั้นไปก้นเพอะก้นมันเด้ทุกคนมาตอนแลงก็บ่มีหยังกินเนาะแต่ว่าเขาได้ขายดีเด้ทุกคน นี่ทุกคนทางหลังสาวจ๋อยนี่ก็ ผักนะ ทางพีนอีกก็ผักนะ เอ้ยเพิ่นว่าอั่น เฮาไปเก็บเอาโลดว่ะ เฮามาเก็บเอาผู้เดียวอะนะ แต่ก่อนนั้นสิเข้ามาเทื่อหนึ่งเลยบ่อันเพราะว่าสาวจ๋อยเข้ามาเทื่อหนึ่งแล้วโซนนี่นะ อันเข้ามากินนี่แหละแต่บ่ได้ถ่ายอันผู้บ่าวมาซื้อผักผู้บ่าวมาซื้อผักหอม และเอ้ยละว่าอันเฮาไปเอาแน่ว่ะ สาวจ๋อยก็เลยเฮาไปเอา บัดนี้สาวจ๋อยสิเก็บเอาผักเลยเนาะทุกคน อืม แดดแฮงทุกคนเลย บรรยากาศดีดี แดดแดด <laughs> นะทุกคนพักนะ ผักกาดซ้อม ตัวนี้ ตัวนี้มันยังบ่ออกดอกลายอยู่ แถวนี้อันนั้น ออกแล้วแถวนี้ ได้ขายทุกมื้อทุกคนเอ้ยเขาอันปิดขายนะได้ขายทุกมื้อ อืม ทางลุ่มนี่ก็แม่นทุกคนนะ พูน แล้วก็ทางพูนก็แม่นอีกทุกคนเอ้ย เอ้ยละวาน ไปเก็บเองโลดว่ะ สาวจ๋อยก็ จัดการแล้วแหละทุกคนเอ้ย งามแฮงทุกคนนะ โอ้ย จะตัวงามงาม สาวจ๋อยอันสาวจ๋อยว่าสิซื้อสิบพันว่ะจักสิอัน จักสิเอาซ้ำใดและจักสิกล้าเอาซ้ำใดและทุกคนเพราะว่า <laughs> ซื้อเองแต่ได้มาเด็ดเอง <laughs> เอ้าตก ใส่ถุงก่อน อืม อ้าทุกคนนะดอกมันตัวนี้นะ แบบมันเยแก่ได้แล้วพร้อมทุกคนเลย อืม ปกติอันเราสิขายทุกมื้อได้นี่นะ คนก็มักซื้อทุกคนเอ้ย ขายนะเอ้ยเพิ่นนะแบบ เฮือลายหั่นนะและแพไผก็มักซื้อน้ำลาว เฮือลายบางทีมาซื้อบ่เอาเงินซ้ำในนี่หั่นนะ ใจดีเพิ่นนี่ได้ อันนี้ก็ สาวจ้อยเอามาซื้อก็เธอเราเอาเธอเราบ่เอาหั่นนะแต่ว่า คันบ่ซื้อเพิ่นจักสิซื้ออยู่ไสเนาะท่อของลาวนี่แหละเราเฮ็ดสวนนะทุกคนอยู่บ้านนี่นะ ก็ผักกาดเราก็งามหั่นนะ เอ้า <laughs> ขึ้นบ่ได้ซ้ำ เดี๋ยวอันสาวจ้อยสิหาเก็บเก็บเอาก่อนเนาะทุกคนแล้วก็ เพราะว่าอัน สาวจ้อยก็บ่ฮู้นะนะว่า สิบพันเราขายส่ำใดเด้อนะอิงแต่อิงตามแต่เราสิขาย และสาวจ้อยก็แบบสิอันเก็บเก็บเอาก่อนแล้วก็ ไปแล้วก็จึงให้เราเว้าราคาว่าเออส่ำนี้เท่าใดนะนะ เพราะว่า เราบ่มีเวลาลงเก็บเฮ้อเนาะเพราะว่าเราก็ฟ้าวสิอัน สิเก็บเครื่องลงไปขายนะทุกคน เราจะสิเก็บเอาเอง ก็ได้ นะทุกคนตัวนี้นะ นานตัวนี้นะเรากำลังว่านใหม่อีกแล้วทุกคนนี่ แบบว่า มันจึงอันทันคายเลยนะทุกคนแบบตัวนี้มดซกเนาะแล้วตัวนี้ต่อ ดอกผักกาดซ้อม แซ่บแซ่บสาวจ้อยนะมักสูดเลยผักกาด แต่ว่าสาวจ้อยบ่ได้ปลูก <laughs> ทุกคน งามงาม นี่ทุกคน อันสาวจ้อยเก็บได้มื้อนี้นะ เอ้ยเราให้ลงเก็บเองแล้วสาวจ้อยก็มาเก็บ แต่ จักสีอัน จักว่าสาวจ้อยเก็บลายผล เดี๋ยวอันสิไปถามเบิ่งราคาเนาะ ว่าส่ำนี้นะเท่าใด อืม ผักเรางามแฮงทุกคนเลย อืมผักนะ นะทุกคน ทางลังสาวจ่อยนี่ก็แม่น ทางลังสาวจ่อยนี่ก็นี่นะทุกคน ไปถามราคาเนาะทุกคนว่าเท่าใด เก็บเองบ่จักแนวเก็บ
เอาสอง เอาในสิบพัน
เอาน้ำสิบพันมาทุกคนบักลายหนึ่งนะ
เป็นมันแล้ว
โอ้แม่ค้านี่ใจดีเด้อ มาซื้อบางเทื่อบ่เอาเงินซ้ำ
เอาแตะใจดีนำมาให้
บัดนี้สาวจ้อยสิไปอัน
เป็น
ไปเอาอันมีโคเนาะทุกคน ของหมักสาวจ้อย อืม อันนี้ก็เพิ่นเฮ็ดขายธงอันนี้นะห้าพันกีบ สาลีก็เยอะอยู่ เอาข้าวเปะเฮาได้เด้ออัน ข้าวเปะน่ะเอาซองธง สาวจ้อยสิซื้อข้าวเปะมาให้แม่เพราะว่าแม่น่ะมัก มื้อหน้าอันสาวจ้อยซื้อน้ำลาว
ขอโทษ
อันนี้ก็ทุกคนน่ะ พักหนึ่งหกพันกีบ สาวจ้อยสิเอาพักหนึ่ง
ข้าวเปียกจะเปื่อยสุกเลยผมไม่ได้ข้าวต้มเปื่อยเถอะ
อืม
มันจะเปื่อยจะทงผม
บ่
ตุ๊กแกมาทานจะทงนะตุ๊ก
คน
มือไม้ก็ตามไม่มาอีก
อ่าทุกคน ข้าวเปียก
เรื่อง
ธงห้าพันก็เฮ้อบักหลายบักหลายน่ะ ความแม่ค้าใจดีเนี่ยทั้งงามทั้งใจดี
งานต้องใจดี เจ้าแล้วครับเจ้าหูจักทาง บูจักนะ
อ่ะ
ใบใหญ่จะได้
โย
มันแต่งก็เอาหลุมอีบ่ เลยเอาลงหมด
น่ะทุกคน ได้ลายแนวอยู่ได้มื้อนี้ออกมื้อนี้นะ อันนี้ก็สิบพัน นี่ก็สิบพันสิบพันได้บักลายหนึ่งสามเมื่อสามสิบพันหนึ่งอันนี้นะก็ได้บักลายหนึ่ง ขอบใจด้วยไหมคะ
ขอบใจคือกัน
ทั้งงามทั้งใจดี เอ้ยเฮาเลยนะบ๊อบ ขอบใจขอบใจ
ขอบใจคือกันเนี่ยบอกมื้อหน้ามาซื้อซอยอีกเด้อ
โดย ทุกคนบัดนี้อันสาวจ้อยก็สิได้อันเฮาไปบ้านพุ่นแหละทุกคน สาวอันสาวจ้อยเอาซื้อนี่นั่นแหละ ซื้อผักซื้อข้าวเปียก แต่ว่าข้าวเปียกน่ะบ่ตั้งบ่ได้ตั้งใจเอามาซื้อหรอกแต่ว่าเอามาแล้วแบบอันพอดีเห็นเราเฮ็ดอะนะแล้วอันแม่ก็เยอะและสาวจ้อยซื้อให้แม่ข้าวเปียกนะ เงินแม่แต่ซื้อให้แม่ เฮาละได้มานี่ จ้า กว่าไหวแท้เนาะ